สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิ๊กก็จะ ไปงานวันเกิดของแฟนของเพื่อนนะคะ ก็ หาของขวัญคิดของขวัญนี่ยากมากเลยนะคะ ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ เพราะว่า เมียแกคิดเองนะคะ เพื่อนของกิ๊กนะคะเป็นคนคิดเองเลยนะคะ ว่าแฟนก็ชอบอะไร <laughs> กิ๊กก็ไม่ได้คิดเลยนะคะ ก็ไปถามที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ว่ามีอันนี้อันนี้อันนี้ไหมนะคะ เขาก็ชี้มาให้เรานะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะชอบหรือเปล่านะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้ซื้อของขวัญล่วงหน้านะคะ ทุกคนก็แบบซื้อแบบ เพราะว่ากิ๊กไม่ค่อยว่างเนาะทีนี้ก็เลยแบบซื้อแบบยังไงอะกระทันหันนะคะ ไม่ได้แบบ ไปซื้อไม่ได้ไปเลือกนานนะคะ ก็เลยแบบถามเขานะคะว่ามีแบบนี้แบบนี้ไหมกิ๊กก็เลยแบบซื้อมานะคะ ต้องขอโทษเจ้าของวันเกิดด้วยนะคะ <laughs> คือแล้วคือแบบกิ๊ก ย้ายบ้านนะคะย้ายร้านนะคะ ก็ของเยอะมากเนาะแล้วทีนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ แฟนกิ๊กก็ไม่ไหวนะคะ แกก็มานอนงีบเนาะแล้วก็ให้กิ๊กไปซื้อเองนะคะ กิ๊กก็อ่านไม่ออกนะคะ ก็ไปถามคนในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะว่า แนะนำอันนี้ให้ฉันหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเขียนเอาไว้นะคะว่ามันชื่ออะไรอะไรเนาะก็ ถามเขานะคะ <laughs> ไม่รู้จะชอบไหมนะคะ ก็ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็ ถุงก็ไม่ได้ซื้อมาให้นะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะ ไม่ได้แบบ ลืมนะคะ มาถึงบ้านแล้วเปิดประตูลืมซื้อถุงนะคะ ก็เอาถุงอันนี้ไปละกันเนาะ นี่นะคะ
หลังจากเดินกันมานะคะ ก็มาถึงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นของที่ทางเจ้าของวันเกิดจัดเอาไว้นะคะ ดูเค้กซะก่อนนะคะ โอ้โห หน้าอกใหญ่มากเลยนะคะ ก็นะคะมีของกินเล่นนะคะ ขบเคี้ยวน่ากินมากเลยนะคะ ทุกคน นี่เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เนาะก็เป็นชีสนะคะ แกงเขียวหวานนะคะนำเสนอค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เขาก็จะเขียนแนะนำคน อังกฤษเอาไว้นะคะ ว่าเป็นแกงเขียวหวานนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูนะคะอันนี้ก็เป็นพี่แจงทำเองเลยนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ ชิมแล้วนะคะ แซ่บมากนะคะ ถ้าได้ขนมจีนนะคะ สำหรับทางนี้นะคะ ก็จะเป็นโปเตโต้นะคะ อบชีสนะคะ ก็อันนี้ชิมแล้วนะคะ อร่อยนะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบมักกะโรนีนะคะ มักกะโรนีอบชีสนะคะ กิ๊กชอบมากเลยนะคะ อันนี้เนาะ ดูอย่างนี้นะคะ เหมือนเป็นบรอกโคลีอบชีสเนาะ แต่เป็นมักกะโรนีนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ นี่นะคะโอ้ยไก่นะคะ กิ๊กเสียดายมากเลยนะคะ กิ๊กอิ่มก่อนนะคะ ไม่ได้กินไก่เนาะ มาถูกใจนี่นะคะ เค้กวันเกิดนะคะทุกคน สำหรับวันเกิดของไนเจลนะคะ โอ้โห คนเยอะมากเลยนะคะ พี่แจงบอกว่าประมาณ 30 กว่าคนนี่นะคะ เจ้าของวันเกิดนะคะ อยู่ข้างหลัง หันหลังให้นะคะ ก็บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ปิดท้ายด้วยพลุนะคะ กิ๊กก็ได้ถ่ายได้ไม่เยอะนะคะทุกคน จุดพลุเสร็จนะคะ กิ๊กก็ขอตัวเจ้าภาพนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ ก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้เจ้าของวันเกิดแล้วก็ครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ก็ นี่นะคะ พลุสุดท้ายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
Happy birthday!
They don't know what's.